ETC เขาเล่นมาตอนเขาโตแล้วเขาก็ชอบเขาก็ arrange ออกมาเขาอาจจะถูกปลูกฝังให้ฟังมา ถูกยัดเยียดให้ฟัง <laughs> แต่ไหนแต่ไรฉันว่าของดีของฉันนั่นแหละ คอแข็งมือ
ของดี ของดี ของดี
ของดี
ของดี ของดี ของดี
ของดี ของดี
ใจครับ ที่เรารักกันสองสาวโอเคดูสคริปต์ก่อนไหม ดูสคริปต์ไม่เอาไม่เอาไม่เอาดูเลย
ไหนอ่ะ
เกิดไปแล้วเดี๋ยวขอนะ
โอเคครับ5 4 3 2 1ตุ๊กสวัสดีครับ ตุ๊กวิยดาครับกับของดีของดีของพี่ตุ๊กวิยดาคืออะไรครับ
นี่ค่ะ นอบน้อม เป็นคนมีมารยาทดีค่ะ
<laughs> เท่าที่รู้จักกันมาใช่ไหมครับ
เท่าที่รู้จักกันมา แตงบอกไม่ใช่แม่ <laughs> เอางี้
<laughs> ไง
เราสองคนรู้จักกันมาเกิน10 ปี
เกิน
เกิน10 ปี แตงว่าแม่มีความดีอะไรบ้างแตงบอกเลยละกันของดีแม่
ผู้ให้ แม่เป็นคนผู้ให้ให้ตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องดีกว่าดีอีก
ของดีใช่ไหม
ใช่เพราะว่าให้เพราะว่าแบบเวลาได้ของอะไรเงี้ย
อย่างแรกแม่ไม่ใช่ผู้นะ แม่เป็นหญิง
เอางั้น
ผู้ให้
จะให้พูดยังไง
หญิงให้
โถแค่นี้ก็เอา เรื่องแบบสับแค่นี้ก็แม่ก็เล่นแล้วเหรออ๋อโอเค
แค่นี้ก็เอา เป็นผู้ให้เหรอมัน
ไม่คือใช่ใช่ให้ตลอด
หน้าล่ะถึงเป็นคนกรอบตลอดให้ตลอด
เนี่ย
เฮ้ยบางครั้งมันไม่มีละให้ก็ให้ใจได้นะ
อันนี้ออกทางแนวน้อยใจหรือกระทบกระเทือนใครอะไรหรือเปล่า
ขายงาน
หอขายงาน
เนี่ย
อืม แล้วช่วงนี้แม่ทำอะไรบ้าง
ผู้ให้เหรอ ช่วงนี้ใช่ไหม ร้องเพลงร้องเพลงแล้วก็ร้องเพลง ดีไหมฟังดูดีไหม
ดีไหมแต่หมายความว่าก็ยังร้องเพลงเก่าๆหรือว่าตอนนี้กำลังจะมีอะไรใหม่ๆไหมมีไหม
ใจจริงอยากนะอยากจะ หันมาทำเพลงใหม่วะ
เออ
แต่แหมเพลงที่เคยร้องไว้เพลงที่เขาเรียกว่าเพลงหากินอ่ะ
อ่าครับ
มันยังขายดีขายดีอยู่เลยไง
อ๋อ
มันยังขายดีขายดีอยู่เลยไงยังขอจันอยู่ยัง
ใช่ฮะ
เพียงแค่ใจเรารักกัน
มัน
ไม่ขีดไฟ
มันเป็นอมตะไปแล้วไม่ตำนานไปแล้วไงแม่ใช่
ใช่มันก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดมันก็เอ๊ะเยอะไงเอ๊ะถ้าทำออกมาเอ๊ะ จะดีเท่าของเก่าไหมถ้าไม่คิดอะไรมากนะ ทำได้ คิดจะทำกันโปรเจกต์
อ่ะแล้วก็
year plan ปีหน้า
อ่ะแล้วเป็นแบบแนวไหนเล่าได้ไหมนิดนึง
เล่าไม่ได้เพราะเดี๋ยวคนอย่างแฟรงค์เนี่ยก๊อปปี้แน่นอน
เอ้า <laughs> จะไปคอปทำไมเนี่ยก็ช่วย
จะไปก๊อปทำไม
เราก็ช่วยกันสิเราก็อย่าตั้งเป็นทำให้ไง
เอางี้เลยดีกว่าเอาเพลงจิ้งเนี่ยมาก่อนเลยดีกว่า มาเปลี่ยนคีย์ร้องเองเลยดีกว่า
อ่า
วันที่ฝนจาง
<laughs> ยังโหด
เขายอดวิวเท่าไหร่ละเดี๋ยวเรา
เฮ้ยเรายังไม่เดี๋ยวเราค่อย
ออกแซงแล้วเราก็แบบ เราดูวัดกันที่ยอดวิว เกิดมายังไม่มียอดวิวสักวิวนะ ชีวิตในสมัยก่อนไม่มีไง
ใช่
ตอนนี้ทำออกมาใจเต้นเนี่ยหวั่นไหวไหวหวั่นว่าเอ๊ะ จะมียอดวิวหรือเปล่า
แต่จริงๆไม่ต้องไปสนใจมัน
ใช่ไหม
คือแบบบางทีแบบอัลกอริทึมแม่งจับอะไรกันมั่วซั่วคือบางทีอย่างไอ้แตงอะทำกันอะแค่มือถือถ่ายแม่งดังบางงานโอ้โหมี production ใหญ่อะไม่เข้างงเหมือนกันแบบไม่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ เป็นไม่มี
ไม่มีอะไร
ผลลัพธ์ใดๆ
ใช่แต่ว่า
เงียบเงียบเงียบ
เนี่ยแก๊งเนี่ยคืออย่างของดีของแตงอะแล้วก็จะแบบว่าเฮ้ยทำเอาสบายใจนะเอาสนุกนะอย่ามาหวังเรื่องเงินอย่ามาหวังอะไรเงี้ย
ถูก ถูก นั่นแหละคือความสุขความสุขแล้วก็
อย่างเดียวไม่ก็ได้อีก
ทุกคนมีงานทำ ก็ต่อยอดกันไป
ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเนี่ยยังคุยกับพี่ๆเขาอยู่เลยว่าแบบเฮ้ยเอาไหมตุ๊กมา ลูกแม่พาลูกอะไรเงี้ยเหมือนแม่พาแตงอ่ะไปตามงานแล้วเนี่ยก็มีกล้องไปถ่าย
ไปถ่ายมีคนพูด
ไปเจอคนอื่นคนนู้น
มีคนชวนอย่างเยอะนะ
เอาไหม
ไปถ่ายแล้วอายเขาไปสิร้องดีบ้างไม่ดีบ้าง
ถ่าย
มันไม่ได้ร้องดีทุกงานนะ
เราก็ปรับเสียงเราสิเราเสียงเพลงอ่ะถมเข้าไป
แหม ซิงเข้าไปเลยใช่ไหมโอ้โห
พอถึงช็อตนั้นอะไรเงี้ยแม่แต่ว่าเหมือนประมาณว่าสมมุติว่าเหมือนตอนที่แตงไปงานกับแม่บ่อยๆอ่ะ
อ่า
ช่วงแต่ก่อน
เออ
ที่ไปเจอพี่กบมั่งเนี่ยไปเจอพี่วินนี่ไปเจออะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ไปคุยกับเขา
เออ
ว่าแบบเนี่ยแล้วเป็นแม่เป็นยังไงคือจริงๆแล้วอ่ะแม่พาไปแต่โดนแตงอ่ะ ถาม
เออ
ว่าอ้าวแล้วรู้จักกับพี่ตุ๊กเนี่ยพี่ตุ๊กเป็นยังไงในสายตาของพวกเขาอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
เอาปะน่าสนใจไหม
เออ
คำศัพท์
แล้วถ้าเขาด่ากูล่ะ
เขาได้อยู่แล้วเขาได้อยู่แล้วค่ะแม่ ไม่
แต่แม่รู้ละ ว่าของอะไรของแม่ที่ดี
เอ้าอะไรมา
แม่ว่าแม่เป็นคนคอแข็งนะ
คือร้องเพลงเสียงคอแข็งหรือยังไง
อ้าว คือกินอะไรกินได้ถึงไหนถึงกันไง
<laughs> เหรอ
เออ
โอ้โห
เปล่าหรอกไม่ใช่อะไรหรอกคอแข็งสิเพราะว่าตอนเนี้ยคนเขาเลิกกินกันไปเยอะแยะแล้วเหลือแต่ทางเนี้ยแหละ ชนทุกวันชนชน
น้อง อาจจะดูว่าโม้หรือเปล่าร้องขอชีวิตมาแล้วหนีกลับ โอ้โหใครวะ
เออ
พี่ไก่อะนะพี่ไก่สมัยนู้นพระรามสามอ่ะ
มีไก่เวลาเยอะเออวราโน
หนีกลับอ่ะโอ้โหกินแม่งตั้งแต่ในรายการ ไปต่อร้าน จะไม่ต่ออีกอ่ะโอ้โห
เออ พวกเรานี่เช้ากันมาแล้วนะ
เช้าดิ
เช้ากันมาแล้ว อันนั้นแหละ
ตาเหล่เลยอ่ะ
ดิฉันว่าของดีของดิฉันนั่นแหละ คอแข็งมืออ่อน
เออนี่ดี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 คอแข็งมืออ่อน
เออ
อ่ะยังไง
เออ
เฮ้ย งกเหรอ อยู่ๆแต่แบบมือกีตาร์ก็มาเอาไปอ่ะเนี่ย
เออ
โอ้เออเนาะแต่เอาจริงนะเวลาแบบ
ดีละ
คิดถึงแม่ก็จะคิดถึงเพลงก่อนอย่างไอ้
อืม
จิ้งอ่ะที่ได้แม่มาเพราะว่านายงานกับจิ้งอ่ะนั่งรถไปไหนวะชุมพรไปทำบุญกันไปอะไรกันแน่ๆ
อืม อือฮึ
แล้วมันก็เปิดเพลงแม่
อืม
เพลงตัว แล้วแม่งก็ร้องตามเลยบอกโอ้ยพี่แตงฟังพี่ตุ๊กวิยดาด้วยเหรอมันบอก
อืมเขาไม่รู้ว่าสนิทกันใช่ไหม
กูกับแม่สนิทกัน
อ่าอ่าอ่า
จริงไหมเนี่ยแม่งก็ไม่เชื่ออะไรเงี้ยบอกให้กูโทรหาได้ไหม
อ่า เออ
อะไรเงี้ยบอกเฮ้ย
ก็เลยโทรหาเลย
แต่ยังมันเหมือนแบบว่าผมมันมีเพลงไว้พี่ผมแต่งไว้ประมาณแบบ
เออ อืม
3-4 เพลงโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
แต่เขาคงคิดว่าอันนั้นน่ะเข้ากันแล้วไหมสุดแล้วล่ะ
เออแล้วมันก็เหมือนมันทำอะไรเงี้ยเป็น demo อยู่ตอนนั้นมันเอี้ยเงี้ยเงี้ยอะไรเงี้ย
อืม
บอกแล้วไงบอกอยากได้พี่ตุ๊กมาร้องอยากได้
แต่ตอนนั้นเรารู้จักเพลงเขานะ
เหรอ
ของดรจิ้งอะ
หืม
เพลงที่เขาเป็นวงอะไรสักอย่างเออ
วงเก่าวงเก่า
ใช่อันนั้นน่ะเคยฟัง
โอ้ยวงนั้นก็ดังแหละแต่เดี๋ยวพอมาทำแล้วก็นั่งรุ่นไปด้วยกันอะไรเงี้ยก็บอกเอ้ยเอาดิ
เออ
ถ้าแกทำดีแบบมีน้องมีเนื้ออะไรหรือแบบเป็นรูปธรรมกว่านี้เดี๋ยวพี่อ่ะโทรคุยกับแม่ให้
เออ เออ
เออแล้วมันก็ทำออกมาจริงๆพอทำมันก็ต้องว่า
ก็ดีเนาะก็ดีก็ดีมันก็ได้ต่อยอดมันเหมือนเราไม่ได้ตก
เออ
ยุคตกเทรนด์เรายังมาอยู่ใน gen ใหม่
ครับ
ในเด็กรุ่นใหม่ที่ทำเพลง อันนี้แหละ
เออแล้วเดี๋ยวนี้ไปเล่นอ่ะ มีเด็กๆมามีแบบเด็กรุ่นใหม่ไหมหรือว่ามันก็เป็น
มี มี มี
เด็กรุ่นใหม่อ่ะ
หมายความว่าเด็กรุ่นใหม่มาเป็นแฟนคลับหรือว่าอ๋อมีมีมี
ใช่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 มา หรอ
อืม
เขาก็ฟังกันนะ
เขาก็ฟัง
น่าแต่
ฟัง
บางทีอ่ะแปลว่าเขาคงฟังเพลงอ่ะแต่ไม่รู้ว่าหน้าตาคนร้องมันเป็นยังไง
ส่วนมากรู้นะ
ใช่ไหมอ๋อรู้เหรอ
ส่วนมากก็จะเป็นแบบ ลูกหลาน คนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยแหละ เออที่เขาจะมาชอบจริงๆอะนะเออ
อ๋อ
เขาก็อาจจะถูกปลูกฝังให้ฟังมาถูกยัดเยียดให้ฟังมาแต่ไหนแต่ไร
เพลงมันไม่ได้ยัดเยียดได้นะ
ยัดเยียดให้ฟัง
เพลงมันเพราะไงคือเพลงมันดี
เช่นนั่งรถไปโรงเรียนเปิดแกฟังฟังฟังทุกวันทุกวันทุกวัน
เออถ้างั้นจริง
เออเออ
เพราะตอนแตงเด็กอ่ะ
เออ
ตอนที่พ่อยังอยู่อ่ะเขาไปส่งสมัยตอนนู้นเลยอ่ะเขาก็เปิดเพลงเอลวิส
เออ
คือเราก็เลยแบบโตมากับเอลวิส
เอลวิส
เออทั้งที่แบบเอลวิสคือใครวะ
ไม่รู้แต่ว่า
กูอยากฟังแรปเตอร์จะตายห่าแต่ทำไมกูต้องฟัง
เอลวิสอะแต่กูก็ร้องได้
เอลวิสเพราะว่า แล้วก็ร้องได้แล้ว
แล้วก็กลืน
เออ
กลืนแล้วก็ร้องได้เออเออ
จริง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  อย่างอาเจี๊ยบเฉลียงหรืออะไรเงี้ย
อืมอืม
ฉันก็จะฟังมานานเพราะว่าตอนเรียนช่างศิลป์แบก backpack ไปเที่ยวก็เที่ยวไปตามตะวันอะไรเงี้ยอย่างพี่ตุ๊กเนี่ยก็จะเป็นแบบ แต่ไงชอบ งานวิวาห์เดียวดายภายใต้แสงจันทร์มากกว่าเพลงอื่นก็จะแบบ ก็มันเหมือนเป็นในยุคเราอ่ะ
อืม
ยุคแตงอ่ะคือถ้าฟังเพลงขอจานเรียนอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ
ดังน้อยนะเพลงวิยดาดังน้อย
มัน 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 mass เกินไปมันดังเกิน
ดัง ไม่มันดังน้อยมันดังอยู่ไม่กี่เพลงแต่จริงๆเอาจริงอ่ะ
เพราะทุกเพลงนะ
ถ้าไล่ฟังจริงๆอ่ะ
ยิ่งหน้าบีอ่ะทั้งชอบ
ทุกหน้าซีอ่ะ
ไม่มีแต่
<laughs> ต
มีแต่หน้าบี
กหน้าบีไม่จริงๆเพราะว่าทุกครั้งที่มีโปรดิวเซอร์ที่คนแต่งเพลงที่ถูกมอบหมายมาให้แต่งเพลงไม่ได้เหมือนเขาตั้งใจ มากเลยเขาก็ผิดหวังกันไปเนี่ยเพลง
ไม่ต้องพูด
ตั้งใจแต่งให้แล้วก็แบบว่า
อืม
อะไรเงี้ยจริงๆเพราะอีกเยอะไปได้ฟังอ่ะ
เออหรือแบบจริงๆอ่ะถ้าถามอ่ะแต่งอ่ะชอบไอเดียของไอของพี่หนึ่งป่ะ ใช่ที่เป็นอะไรนะดูโออะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ
ก็มา ร้องด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ร้องคู่กัน ว่าจริงๆอ่ะ แม่ก็น่าทำ
มันก็จะเป็นส่วนที่จะไปที่ไปรับเชิญ ETC
อืม
ก็คือเหมือนกับแบบ ETC เขาเล่นมาตอนเขาโตแล้วเขาก็ชอบแล้วเขาก็ arrange ออกมาเขาเอามา
คือ
ทำ เป็น duet เป็นอะไรเป็นนะแล้วก็เป็นเมดเล่ด้วยมาร้อยเพลงอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยโอ้โหพูดถึง
ครับ
ETC แล้วนะ ชุดที่ไปออกรายการ ETC ไม่ต้องใส่ไปไหนเลยอ่ะคนดูทั่วไปหมดเลยเจอใครก็บอกดู ETC ดูโอ้ย ชุด
ไม่ชอบไม่ชอบสิ
ฮะ ไม่ใช่ชุดไม่ต้องใส่ไปไหนแล้วมันจะใส่อ้าวไป ETC ก็จำได้ดีกว่าคนก็ดูกันทั่วบ้านทั่วเมือง
อ๋อว่า
เสียดายชุดวงอ่ะ
แต่ว่าจริงๆอ่ะแต่ว่ามันเป็นการกลับมาอีกครั้งของแม่เลยนะ
เหรอ
เพราะ EDC เพราะว่า มันเหมือนกับว่าอุ้ยดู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 
ดูเยอะ
ชอบชอบชอบเพราะเอาจริงสนุก
มาสเตอร์พีซอีกช่องนึง
อันนั้นน่ะดีแม่นั้นทั้งว่า ของพี่หนึ่งดีดีดีที่สุดเพราะว่า
ไม่เขาชำนาญในการ arrange เพลงไงหมายความว่าเขาเอาไป
ใช่
เขาเคยเล่นกันมาแบบเขาเลือกเพลงที่นั่นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็แม่ด้วย คือพอเป็นพี่หนึ่งอ่ะไม่รู้อ่ะมันดูน่ารักมันดูแบบ มันดูเล่นกันอ่ะ
พี่ไม่มันก็สนิทกันไง
อะไรสนิทกันอ่ะใช่พอสนิทกันมันก็ง่ายเลย
สนิทกัน เหมือนพี่ปูอ่ะพี่ปูแบ็คเฮดเนี่ย
ใช่ เออพี่ปูเงี้ย
มันก็สนิทกันพี่ปู
พี่ก็ขอคิวพี่ปูไว้บ้างงั้นไม่เคยเลยตั้งแต่มีลูกมีเด็กเด็กเนี่ยอืม
ขอเจโน่สิคะ ตัดออกหรือเปล่าคะ
<laughs> อันนี้พูดไม่ได้เหรอ
เมา ไอ้ดอก
อ่ะแล้วงั้นงี้ สรุป ของดีอันสุดท้ายที่แม่นึกขึ้นได้ในตัวเอง present เลยเนี่ยว่าตัวเองเนี่ยของดีคือ
การที่ ร้องเพลงทุกครั้งโอเคจะเสียงดีเสียงไม่ดีเสียงมาเสียงไม่มาไม่รู้ แต่ความตั้งใจที่จะให้ present ออกไปในบทเพลงที่ต้องการให้ความสุขคนตรงเนี้ยเต็มเกินร้อยที
และนี่คือของดีตุ๊กวิยดาครับ
จี ดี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 
ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณครับคุณลูก
มากินเหล้ากันป่ะ
เออ